สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนุ่มทูวิวครับ หนุ่มทูวิว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เคสนี้ ทริปนี้ งานนี้ครับ คอนเทนต์นี้เกี่ยวกับการได้มา test ride ครับ Harley Davidson ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สอง รุ่นครับ Low Rider กับ Softail Standard ครับ ตอนนี้ผมอยู่ต้องขอบคุณครับ Paradisco ไม่ใช่ เดี๋ยวโดนพี่เขาด่า Paradiso อยู่ในสนาม Thailand Circuit นครชัยศรีครับ เป็นแหล่ง community mall แห่งใหม่ครับ ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเขาเรียก store ของ Racing Racing Store ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟที่ hang out อะไรต่างๆครับสวัสดีครับ นี่ นี่เป็นพี่ที่คอยดูแลตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องเลยครับสวัสดีครับพี่ตอง
สวัสดีครับผมพี่หนุ่มครับ
พี่ตองครับเรา social distancing ครับอ่า
ครับผม
คราวนี้เรามาคุยเรื่องของพี่ตองคือเป็นทีม staff จากทาง Harley Davidson of Bangkok
ครับ
พระรามเก้าวันนี้ผมได้มีโอกาสเอารถในส่วนของ
ไม่เอาไว้ไม่เอานี้ไว้
Harley Davidson ถึง สอง รุ่น ผมอยากให้พี่ตองพูดถึงตัว
ครับผม
Low Rider ครับ
Low Rider อ่า
เอาตั้งแต่ปี ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบ ต่างกันเลยดีกว่าโฉมเพราะเห็นบอกว่ามันมีเปลี่ยนเปลี่ยน
ก็จริง จริงจริงจริงๆแล้วเนี่ยเราจะพูดถึง Low Rider เนี่ยมันมันจะต่างกันด้วยด้วยชื่อที่เป็น S กับไม่ S นะครับ
พี่แท่นสวัสดีครับ
อ่าพี่แอมเลยครับผม
สวัสดีครับ
พี่แท่นเจ้าของเจ้าของร้านครับเจ้าของร้าน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เห็นรอบพี่เห็นรอบไม่ต้องกลัว
ว่ายังไง
ผมต้องคอยหมุนให้พี่ไม่ต้องกลัว
สวัสดีครับ
ดูดู เอาละสบายละ
นะฮะเราก็เดี๋ยวก็หมุนกลับมาปึ๊ด
อ่ะเราหมุนกลับมาปุ๊บอ่ะเราคุยกันพี่แท่นก็ทำกาแฟละ
โอเค วันนี้เราจะพูดในเรื่องของอะไรอะครับอยากทราบเรื่องอะไรของรถ
การเปลี่ยนโฉมเอาละสพ
คือพอหนุ่มมาปุ๊บเนี่ย
อ๋อครับ
เราก็ต้องรีบเลย
หมุนกลับไปวึด
ฮะหมุนกลับมาปุ๊บก็พอหนุ่มมาปุ๊บเราก็รีบมาเลยนะฮะ
กลับไปวืด สปอหน่อย
อ๋อครับ
ตู้แดง
เพื่อความปลอดภัยของสาวๆที่นี่นะฮะคือคือเพื่อความปลอดภัยของสาวๆที่นี่ทุกครั้งที่หนุ่มมาปุ๊บตู้แดงจะมาทันที
ต้อง <laughs> ครับผม ต้องมาเลยครับต้องมีของของต้องมีสำหรับ
ครับ
ทูวิว
ดู
หนุ่มทูวิว
หนุ่มทูวิว
คือพูดง่ายๆเลยถ้ารู้ว่าหนุ่มชูวีจะไปหรือแนะนำนะครับติดต่อตู้แดง
ตัวแดงไว้ก่อน
ที่สภที่อะไรนะเอ่อสอนอใกล้บ้านท่าน
ใช่ครับ
ผมเพิ่งเชียร์พาราดิโซพี่เอง
อ๋อเหรอ
ร้านกาแฟที่เจ๋งที่สุดแล้วในสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรี
อะไรดีๆเนี่ยนะไม่ต้องห่วงฮะหนุ่มรับไป
พี่ท่านทำกาแฟก่อนผมจะคุยงานละ
ฮะอ๋อเหรอ
<laughs> ดูดูแล้วผมผมมีแต่เสียกับเสีย
กี่โมงแล้วเดี๋ยวเขาจะมาตอนกี่โมงพอดี
ตัดบู๊กันมา
แบบรู้
อ่ะ
แล้วหมุนมันตัดจะตัดได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวดิผมทำให้ดูแป๊บนึง
ตัดได้ไงอ่ะโอ้น่าน่ารักอ่ะเจ๋งอ่ะทำไงอ่ะ
ฮะ อ่ะตัวเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
ขอยืมไปใช้สักขอลองมาใช้สักสองสามปีได้ไหม
น่า น่าเกลียดจริงอ่ะ
ได้เลย
Low Rider
ครับ ก็
แล้วกาแฟผมไปไหนวะ
คือตอนนี้หลังจากที่ test กันมาครับ ก็คือ
มันเปลี่ยนเอาโฉมก่อนพี่ เพราะว่ามันเปลี่ยน Low Rider ปี
แน่นอนตอนนี้คือจริงๆแล้วว่า
มันมีโช้ค upside down
ลูกค้าหรือ ว่าพี่ๆที่ติดตามกันมาตลอดเนี่ย
อืม
น่าจะทราบโดยโดยรวมของสเปค ที่ความต่างของ Low Rider ธรรมดากับ S บ้างพอสมควร เพราะคราวนี้มันเป็นตัวเป็นๆที่เราได้สัมผัส
อืม
นะครับซึ่งความแตกต่างที่ที่ Low Rider S ทำออกมาเนี่ย ซึ่งถ้าเทียบกับตัว Low Rider ธรรมดา standard ร้อยเจ็ด cubic เนี่ยมันต่างค่อนข้างชัดเจน
ทำต้อนรับเขาหน่อยเอา
อืม
นะครับ ในความรู้สึกของการขับขี่
ให้ให้ นี่แหละเอานี่แหละ
ความรู้สึกของเรื่องของพละกำลัง ความรู้สึกของเรื่องของช่วงล่าง
เออเอาแก้ว
ทุกอย่างเนี่ย feeling มัน change หมดเลยนะครับ มันมันต่างกันแบบเหมือนพลิกขั้วขั้วอีกขั้วหนึ่งขึ้นมาเลย
เอาผมขี่แล้ว เดี๋ยวผมค่อยว่ากัน
อ่า
แต่ว่ามันช่วยได้ขนาดไหนในเมื่อโช้ค
น่ะ
upside down
ครับ
อ่า ดิสคู่
ครับ
แล้วก็เบาะซึ่งซึ่งมีการเคลื่อนดันดันทรงท้ายให้มันสูงขึ้น
มันสองอ่าก็ ใช่ครับ
กับพักเท้าผมผมเรียกว่า middle ได้ไหมมันไม่ใช่ forward
มันอ่ามันคือ middle ครับมันเป็นทรง
ครับ
middle เนี่ยแหละ แต่ว่า ผมเรียกว่า position ข้างนอกอะเราก็ดูกันมารู้แล้วว่ามีหน้าอากาศมี upside down handlebar เนี่ยก็จะเปลี่ยนทรงไปนะครับ แต่ผมมาประทับใจกับเรื่องของช่วงล่าง ซึ่งโรเลสทำมาค่อนข้างดี ดีในที่นี้สำหรับที่มา test ในสนามเนี่ย มันสามารถมันสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงได้ได้ดีขึ้น
อืม
นะครับ แล้วความนุ่มนวลที่มีมาให้โดยที่อาการรถมันไม่ได้ออกมากมาย ไม่สะดิดสะดิ้งอะไรขนาดนั้น เรียกว่าง่าย
อืม
อ่าแล้วก็กระชับฉับไว
อืม
มากขึ้นสนุกขึ้นนะพูดง่ายๆว่าขี่แล้วเรารู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับ แล้วก็ด้วยความรู้สึกที่เรานั่งไปบนเบาะนะครับ เบาะมันเอาดีไซน์ใหม่มาเนี่ยความหนานุ่มของตัวเบาะเนี่ย มันก็ดีไซน์มาให้เราขี่บนรถได้นานๆ
อืม
อ่าไม่ใช่แบบว่า Softail ทั่วไปที่แบบขี่ระดับหนึ่งก็เริ่มมีความเมื่อยล้าแล้ว
อืม
แต่ไอตัวเนี้ยไม่นะ ผมรู้สึกว่ามันมันมีความนุ่มนวลในตัวเบาะมันสูงมาก
อ่ะส่วนตัวผมขี่ในสนาม track ในส่วนของสนาม Thailand Circuit นครศรี
ครับ
ซึ่งเป็น track ที่ดีที่สุด
ใช่
เราเราไม่ขี่เนี่ยใครๆก็รู้
โอ้ย ตอแหล
<laughs> ผมไม่ได้พูดนะ
ครับ ก็
คือผมลองขี่แล้ว
ใช่
torque อ่ะมาแน่ๆแล้วมันเครื่องพันแปดหกศูนย์
มาแน่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปดซีซีครับ
อ่า แล้วตอนเป็นตัวเครื่องบล็อกอ่าร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่ก็คือ cubic inch กับแปลงมาเป็นซีซีก็คือพันแปดร้อยหกสิบแปดนี่แหละ
เดิมมันร้อยเจ็ดถูกต้องไหม
ถ้าถ้าถ้าเดิมของ S อ่ะไม่ไม่มี
อืม
S ถ้าเดิมของ Low Rider ธรรมดาคือร้อยเจ็ด cubic อ่า
อ่า คราวนี้พอลองแล้วเนี่ย torque มาแน่ๆล่ะแต่สิ่งที่ที่สัมผัสแล้วรู้สึกได้ตั้งแต่นั่งแล้วก็เปิดคันเร่งจับแฮนด์
มาแล้วเพิ่ม ครับ ครับ
ผมมองว่ามันเป็น กึ่งเลย คือกึ่งสปอร์ตที่เป็น street ที่เราสามารถพับโค้ง หรือจะเล่น street torque
ผม
กับเป็นที่แบบขี่ทางไกลแล้วมันไม่มีอาการเมื่อยล้า
ผมให้ให้ให้อย่างนี้แล้วกันว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเป็น power นะ แต่ผมให้คิดว่าใกล้เคียง
อืม
power cruiser
อืมอืมอืม
โดยโดยโดยความที่มันเป็น cruiser
อืม
แต่มันให้ความสนุกได้แบบรถที่ขี่สนุกอะ่ะ
อืม
คือมันไม่ได้ cruiser แบบลุงลุงนั่งธรรมดาชิวๆอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันมีความกระฉับกระเฉงมีการ
อ่า อืมอืมอืม
control ที่มันคมขึ้นอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ส่งการส่งผลจากช่วงล่างจากจากยุคกับเก่าๆที่ฮาร์เลย์ขับมาเวลาเจอถนนขรุขระเงี้ยเวลาความเร็วสูงเราก็จะรู้สึกแล้วว่าเริ่มมีปัญหา
อืม อืมอืม
ในการ control รถมันจะเริ่ม shake เรื่องอะไรก็ว่าไป แต่ว่า Low Rider เนี่ยมันไม่ค่อยเกิด
อืม
ผมก็เลยประทับใจเรื่องของช่วงล่างของ Low Rider S ที่ดีไซน์ออกมาให้ ให้ความรู้สึกว่ามัน firm ขึ้นนะครับมันทำให้รถ
อืมอืม
stable ขึ้นในการขี่ความเร็วสูง
อืม
นะในโค้งก็คมขึ้น
อ่า
อ่าก็คือเวลาเราเลี้ยวในปกติฮาร์เลย์เรารู้อยู่แล้วว่า ด้วยความที่ศูนย์ถ่วงมันต่ำ
ครับ
พักเท้าก็เตี้ยนะครับ
ครับ
เวลาเลี้ยวองศาเนี่ยมันก็ได้น้อย
คือเอาง่ายถ้าถ้าถ้าขี่ใน track สนามเนี่ยเวลาขี่ทดสอบอะไรเงี้ยไม่
อ่าอย่างนั้นก็โดน
ไม่เออยังไงก็โดนไม่ใช่แบบโหพับเข่าเช็ดพื้นมันเป็นไปไม่ได้
อ่าอย่างนั้นก็โดนอ่า อย่างนั้นก็โดนครับ แต่ว่าเรารู้สึกได้ว่ามันเข้าไปได้เร็วขึ้น
อ่า มันลงได้มันลงได้
อ่า มันเข้ามันมันเข้าไปได้เร็วขึ้น แล้วเรามันมันขับเร็วแบบไม่รู้ตัว
อ่าอ่า
แต่ก็ไม่ได้เร็วจีแบบพวกสปอร์ตในไลน์ของ
ก็ยังมีความ safe safe ในส่วนของเขาเรียกว่า
racing อะนะครับ อ่า ใช่
ความเร็ว
แต่ว่าผมชอบอย่างหนึ่งคือการดีไซน์ของพักเท้าที่มันโดนพื้นแล้วเนี่ย หน้ายางมันมันจะเหลือ
อืม
อ่าพอมันเหลือเนี่ยมันก็ทำให้คนรู้แล้วว่าอ๋อมันก็ยังยังไม่หมดหน้ายางอ่ะมันก็ขี่ไปได้
อ่าอ่า มันควรอ่าอ่าแต่ควร
แต่ก็
แต่ควรแต่ควรจะระวังละอ่าพอแล้วนะพอแล้วนะ
แต่พอแล้วนะอ่า อย่าอย่ากดลงไปอีกนะอ่าอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งมันพอดี
เอออย่ากดไปอีกนะเออประมาณนี้
ซึ่งมันเป็นท่าขี่ที่มันไม่ได้แบบ ต้องมากั้นหายใจในการเลี้ยวอะไรขนาดนั้นนะ
ที่ราคาตัวเนี้ยที่ power อะที่เล่พระรามเก้าขายเท่าไหร่ครับ
ครับ โอ้ตอนนี้มันเปิดราคามาแบบตอนตอนแรกผมก็ตกใจนะว่า
อืม
เออราคาเนี่ยมันมันเราดีเราเราเราคิดว่า Low Rider เนี่ยว่าจะขึ้นไปถึงประมาณ Fat Boy
อืม
คืออาจจะแตะล้านกว่าบาทอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าด้วยความที่ Low Rider ออกมาใหม่เนี่ย ตอนเนี้ยมันอยู่ที่เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเอง
โอ้โห ราคาน่าจับต้องน่าค้นหาพี่แท่น
อ่ะแล้วแล้วด้วยด้วยความที่มันได้ของมาเนี่ยผมว่ามันโคตรคุ้มเลย
ขาย ให้พี่แท่นขายร้านกาแฟซื้อ
เก้าแปดเก้า เครื่อง ร้อยสิบสี่ upside down ดิสคู่โช้คใหม่ที่มันมีความเสถียรมากขึ้นเนี่ย
อืม
สุดยอดนะครับผมผมว่าเกินผมว่ามัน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 ได้แบบว่าดีกว่าที่คิดไว้นิดนึงใช่
สมราคา สมราคา เออเออ เอาเหรออ๋อเห็นว่า
ถ้า
เดี๋ยวเทปเนี้ยมันจะต้อง
ครับ
on air ไวมันจะมีให้ใคร test ให้ให้บุคคลทั่วไปลูกค้า test
ก็จริงๆทาง Power ได้จัดกิจกรรมนะครับ เพื่อทำให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ใกล้ชิดกับตัว Softail ใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ได้มากขึ้น สาม ตัวด้วยกันก็คือ ตัวเล็กสุดก็คือตัว Softail Standard
อ่าเมื่อกี้ผมขี่แล้วเดี๋ยวคุย
อ่านะครับ Softail Standard นี่ก็จะเป็นหนึ่งในโมเดลที่มาใน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ
อ่า
Street Bob
อ่า Street Bob
Street Bob อ่านะครับ Street Bob S ซึ่ง
อ่า S
Street Bob ธรรมดาเนี่ยมันเป็น ร้อยเจ็ด มา
อืม
ปีที่แล้วก็คือ สองพันยี่สิบ ปีนี้มันก็อัปเกรดจาก ร้อยเจ็ด มาเป็น ร้อยสิบสี่มันก็เลยได้
แล้วตัว Softail Standard ก็
S
up ไหม
Softail ธรรมดายังเป็น ร้อยเจ็ด เหมือนเดิมครับ แต่จะกลับกันก็คือจากเครื่องดำแฮนด์ดำอะไรดำๆเนี่ยเปลี่ยนเป็นเป็นเป็นเงินเงินแล้วกัน
เป็นโครม ที่ผมขี่ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมโอเคโอเคแล้วอีกตัวก็คือตัวนี้
ใช่ใช่ครับอ่าและอีกตัวหนึ่งก็คือ Low Rider S ตัวตัวตัวแม่เลย
อ่า Low Rider S
ตัวแม่ของปีนี้อ่าตัวไฮไลท์เลย
อ่าตัวตัวตัวไฮไลท์เลยตัวไฮไลท์เลย
อ่าครับผมก็
อ่าไงก็ขอบคุณพี่ตอง
อ่า ก็ยังไม่ได้บอกวันเลยก็
แล้วเดี๋ยว เออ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 เอาเอาเอา
เออวันวันเสาร์อาทิตย์ที่หกที่เจ็ดนะครับ
อ่า
ก็ อ่า พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะไป test drive นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามในข้อมูลด้านล่างนี้
อ่าตั้งล่างนี้
นะครับ แล้วก็เดี๋ยว อ่า ลงทะเบียนเพื่อเจตจำนงเป็นแบบ
อะไรก็เข้าไป
exclusive นิดนึงอ่า
อ่า Exclusive
นิดนึง
ผมบอกเลยว่าฟรีครับห้องน้ำฟรีแอร์ฟรี
กาแฟฟรี
Wi-Fi ฟรีเออแค่นั้น
<laughs> กาแฟฟรีกาแฟฟรี
อากาแฟฟรีกาแฟฟรี
อาอากาศฟรีหายใจได้เลย
อากาศฟรี ขอบคุณพี่ต่องครับ
ยินดีครับ
เดี๋ยวเราจะคุยหาคนมาคุยเรื่องของอ่า Softail Standard ครับรอสักครู่ครับ
อ่าครับผม ครับ
นี้ผมอยู่กับพี่หญิงครับพี่หญิงเป็นทีม staff ของ HarleyDavidson of Bangkok
พระรามเก้า Power
พระรามเก้าที่เมื่อกี้เราคุยเรื่อง
ใช่
Low Rider กับพี่ต่องไปแล้วตอนนี้เราคุยกับพี่หญิงเพราะว่าสรีระรูปทรงเฉิดฉายเงี้ยเหมาะกับ Softail Standard
ใช่แล้วค่ะ
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ feeling เป็นไงบ้างครับ
feeling ก็เหมือนเดิมคล้ายๆเหมือนเดิมเลยก็คือแบบว่าขับขี่ง่ายนะคะ
อืม
แล้วก็น้ำหนักเบา control รถได้ง่ายนะคะ เข้าโค้งเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีงามไปหมดเลยนะคะอ่าฮะด้วยสติด้วยที่เราเป็นผู้หญิงอย่างนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญเลยอะราคาถูกที่สุดในตัว Softail เลยตัวเนี้ยเริ่มต้น อื ใครถ้าเกิดใครซื้อไปก็สามารถที่จะไป custom นะคะ เป็นสไตล์ของตัวเองได้
อ๋อ มันน่าเป็น Chicano ได้ไหม
ได้นะ
เพราะมันเป็นล้อที่ลวด
ใช่แล้วคือ
แฮนด์โหนมาแล้ว
ฮันหอนมาแล้ว
รู้สึกว่ามันจะมีโครมโครมด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูแก่
อ่าไม่แก่ไม่แก่ดูแล้วไม่แก่มีมีพี่ๆหลายคน
ใช่ไหมอ่า
รู้สึกว่าซื้อตัว สองพันยี่สิบ ไป ซึ่งเป็นรู้สึกเป็นตัวเหมือนดำทั้งหมด ท่อดำเครื่องดำ
ใช่ ใช่ใช่
แต่นี่คือโช้คอ่าโช้คก็เงา แฮนด์ก็เงากระจกเงา
ที่เห็นเลยนั่นแหละทั้งคันก็คือเป็นโครมเป็นเงาหมดเลย
เป็นโครมอะไรที่ที่เป็นดำของปี สองพันยี่สิบเป็นโครมทั้งหมด
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ฝากอะไรกับผู้หญิงที่อยากจะขี่ตัว Softail Standard ครับ
อยากให้มา test ก่อนนะคะ มาลอง test ดูก่อน เพราะว่าหลาย ๆ คนมองว่าเอ้ยแบบมันดูหนัก มันดูใหญ่ไปสำหรับเขาแต่จริง ๆ แล้วถ้าเกิดมา test เนี่ยจะรู้ได้เลยว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไร เพราะว่ามันขยับจากตัวพันสองมานิดหน่อยเองค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับกับการลอง test รถครับ Low Rider กับในส่วนของ Softail Standard ครับ ถือว่าสุดยอดครับเจ๋งมาก ๆ เลยยังไงขอบคุณ Paradiso ครับ ร้านกาแฟที่ให้ใช้พื้นที่กาแฟอร่อยไหม ยังบอกไม่ได้เพราะเขายังไม่ได้เปิด เดี๋ยวต้องมี talk กับเจ้าของร้านกาแฟนี้ครับอย่างนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ชอบไม่ชอบยังไงการรีวิวนี้ แนะนำติชมกันมาได้ยังไงขอบคุณมากครับ ส่วนตัวผม ถ้าวันนี้ สอง รุ่นนี้ชอบกันเลยคือ Low Rider ครับ มันมาก